เมื่อวันที่หนึ่งเมษาตัวฉันเคยร้องไห้เสียใจเป็นภาษามนุษย์ต่างดาว จากการพลาด skin ยูนิคอร์นในอีเวนต์ Horsing Around แต่เสียใจด้วยอีเวนท์ที่มาดังสายฟ้าแลบแบบนี้ มันจะไม่หลุดคลาดสายตาผมไปอีกแล้ว แต่ในอนาคตไม่แน่ Easter Update New Mode Extravaganza ในโหมดนี้จะมีไข่อีสเตอร์ spawn อยู่ทั่ว map ทุกครั้งที่เรากด interact กับไข่พวกนั้นเราจะ spawn ทาสราคาถูกที่จะออกมาช่วยพวกเราสู้ แต่ไม่พอยังมีภารกิจตามหาไข่ทองคำทั้งหกอีกด้วย เพื่อเป็นการสำเร็จ challenge อีสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนการต่อสู้บอสธรรมดาให้เรานั้นเจอกับ Easter Bunny Boss และนี่แหละคุณผู้ชมสิ่งที่เราตามหานะครับก็คือคลาสอันใหม่ หลังจากที่เราจบเกมไปแล้วเนี่ย เราจะปลดล็อกคลาสที่มีชื่อว่า Egg Slinger คลาสอันนี้มันจะแลดูเพียๆนิดนึงนะครับ เหมือนเราจะ roleplay เป็นแม่ไก่กกไข่ที่จะสามารถเอ่อคลอดไข่อีสเตอร์ออกมาทุกๆ สอง นาที ฟังดูแล้วแม่งเอ้ยในคลิปนี้จะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ผมทำอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคลาสที่ผมจะมาเลือกใช้ในวันนี้ โอ้
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียว
เอาจริงๆผมไม่รู้ว่าเขา nerf เลยยังแต่ขอร้องยังอย่าเพิ่ง nerf ให้กูเสร็จ challenge นี้ก่อน เย่เย่เย่ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็น part นี้ของการเล่นเกมในตอนแรกของผมไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กว่ารอบแล้ว ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมนั้นได้ปืนไรเฟิลตั้งแต่เริ่มเกมได้ยังไง เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมครับว่าเออผมใช้วิธีการแลกเปลี่ยนนะครับด้วยต้นทุนทางสังคมที่มีมากกว่าแค่นั้นจริงๆ Oh my god ผมว่าคลิปนี้จะต้องยาวมากๆแน่เลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องแวะ ทุกสถานที่สำคัญครับผมเพื่อที่จะต้องไปเก็บไข่ทองคำนี่คงไม่ใช่คลิปที่แบบว่าได้จบภายในสิบนาทีแน่เลย แต่รู้อะไรไหมผมสามารถจบคลิปได้ตอนนี้ กูล้อเล่นครับคลิปยังไม่จบกลับมาก่อนเฮ้ย look at that look at that guys นั่นมันไข่อีสเตอร์ จากกองคาราวาน ไม่จริงมีปืนลูกซองฟรีกูด้วย อืมเก็บเลย ปืนกลผมไม่เอานะครับ อันนี้เป็นไข่ระดับกลางคุณผู้ชมครับ เราควรทำยังไงวะกด E เหรอว้า โอ้ให้ ไอ้เก็บใส่ซะ ได้ไหมวะ ไม่ได้ no ไม่ ทาสกู ผมออกคำสั่งเขาไม่ได้ โอ้ my god ลุงงี้ผมน่าจะกดใช้นะครับ ตอนที่ผมเจอศัตรูเว้ย ไม่น่าเลยว่ะ ฝากเอาไว้ก่อน โอเค ผมเพิ่งรู้ สัญชาตญาณดิบในตัวผม มันกำลังเรียกร้อง โอ้ my god เราถึง town พอดี เร็วเข้า รีบถึงสามทุ่มเร็ว no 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 ไม่ใช่ตอนนี้ หยุดก่อน นี่ยังไม่ถึงเวลาสามทุ่ม ยังไม่ใช่เวลาหมาป่าเดียวดายฮ่าฮ่า เวลาของแกหมดแล้วเพื่อน This is หมาป่าเดียวดาย time โอ้ดูคุณผู้ชมดูนั่น แม่งมาเต็มไปหมดเลยกูลั่นรัวใส่ทุกตัว ลั่นรัวใส่ทุกตัว มา มึงมีกี่ตัว มากันให้หมด มาพร้อมกันนั่นแหละ นี่ไง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นยูนิคอร์นป่ะ ไม่ใช่ แกหลอกฉัน Loot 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 โอ้ small egg loot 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 แถวนี้มีใครอีกไหม loot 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 กู loot หมดเลย เอาจริงผมรู้สึกดีมากเลยนะครับ ที่เขายังไม่ nerf class นี้ หรือว่าเขา nerf ไปแล้วแต่กูยังไม่รู้ตัว อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับ ตัวกูแม่งเดินช้าเป็นเต่าเลย ผมว่าบางทีเราอาจจะเป็นที่จะต้องมีม้าไหม ถ้าเกิดเรานั้นใช้ class werewolf เนี่ย ผมอาจจะเป็นที่จะต้องไปตามหาคริสติน เดี๋ยวนะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็ยังสงสัย ผมสามารถเอาไข่ไปขายได้ไหม แบบว่าแทนที่เราจะกดใช้ไข่อย่างเงี้ย แต่เราเอาไข่ไปขาย นี่ไงล่ะ ขายไม่ได้ ผมว่าไอเดียที่บรรเจิดที่สุดณตอนนี้นะครับ คือผมจะทำการรวบรวมไข่เอาไว้เว้ย ถ้าสมมุติถ้ามันมีตัวอะไรแปลกๆ มันขึ้นรถไฟผมมาใช่ไหม ผมจะทำการกด E ที่ไข่อันนั้น แล้วผมก็จะสามารถ summon ครับผมทาสราคาถูกมาช่วยกูในการโจมตี มาตอนนี้เป้าหมายอันดับหนึ่งของผม ก็คือ กูต้องรีบไปถึงจุดหมายนะครับ ก่อนที่มันจะมืด เพราะว่าผมไม่อยากจะเสียเวลานะ โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืน เวลาตอนกลางคืนจะเป็นช่วงเวลาทองเป็นแบบ golden prime เป็น prime time ของผมนะครับไอ้ shut up พวกแกตามฉันมาไม่ได้หรอก อย่างน้อยๆ เราจำเป็นที่ต้องเดินทางไปถึงจุดใดจุดหนึ่งก่อน Oh my god โอเค ผมไม่มีทางเลือก ผมจะต้องลงที่เมืองนี้ว่ะ เวลาหมาป่าเดียวดายของฉันมันมาถึงแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมผมได้ทำการเอ่อปล้นแล้วก็ loot เมืองนี้ ไปจนเกือบหมดแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังสแกนหาอยู่คือไข่ ซึ่งไม่มีแล้วมีมีอีกหนึ่งฟองเท่านั้น เอ้ยมันอ่ามันเป็นฟองเล็กอะแต่ไม่เป็นไรผมเอาหมด โอ้พระเจ้าไม่นะนี่กูตาฝาดไปหรือเปล่า ผมจะต้องบุกนิโคลาเทสลาตอนนี้เลยเหรอ เอาละที่แรกที่เราต้องไปคุณผู้ชม นี่เป็นที่อยู่ของนิโคลาเตสลา เราจำเป็นที่จะต้องประกอบร่างเขาก่อนนะ ในนี้มีไข่ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ นี่ไงไข่ทองคำ yes ได้มาแล้วหนึ่งลูก มันมีอยู่ทั้งหมดหกลูกนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เนี่ย มันมีไข่ทองคำกี่อันเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเดินหา guys ค่อยๆเดินหา it's okay เราไม่รีบร้อน ดูไปดูมาเย็ดแค่น่าจะมีแค่อันเดียว <laughs> นะครับ สถานที่นี้น่าจะมีแค่อันเดียวที่เป็นไข่ทองคำ เราจำเป็นที่จะต้องไปตามหาสถานที่อื่นด้วย What's up นิโคลาเตสลา มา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 เลยพวกมึงอะมาพร้อมกันให้หมด ผมพร้อมไฟ เดี๋ยวผมจะเก็บไข่อีกหนึ่งฟองที่ฉันเห็น ถึงแม้ว่าจะเป็นไข่ฟองเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าผม summon พรรคพวก เฮ้ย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  มึงยิงอะไรเนี่ย เอาละได้เวลาที่ผมจะทำการ activate คราวนี้แหละ ด้วยอำนาจของหมาป่าเดียวดายแล้วกูมองไม่เห็นหาอะไร มึงยิงอะไรกูเนี่ย นั่นแหละยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาจริงๆนะครับกูมองไม่เห็นหาเลยสักอย่าง เฮ้ย มาแล้ว
Don't care.
เอาละหมดสักทีความเบียวในหัวใจนะครับ โอ้ย แกต้องการอะไรจากฉัน อืมปืนนี้ยังไงยังไงก็ต้องเอานะ เพราะว่ามันแม่งโคตร โอ พี สิ้นสุดการแวะสำหรับที่แรก เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการ เอาสายล่อฟ้าแปะไว้ตรงนี้ด้วย นี่จะเป็นการป้องกันการโดนฟ้าผ่าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Oh my god bro ผมเดินช้าเป็นเต่าเลยอะ เอาจริงนะตอนนี้สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือม้าละคุณผู้ชม หรือว่าบางทีผมควรที่จะไปซื้ออานม้าแล้ววะ ต่อจากนี้นะครับผมจะไม่แวะเมืองแล้ว ผมมีเงินพอสมควรนะ และผมคิดว่าการแวะเมืองนั้นมันทำให้ผมเสียเวลาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว Oh my god stop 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 ผมจะแวะเฉพาะสถานที่สำคัญที่มีไข่ทองคำเท่านั้นนะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัว นี่คุณผู้ชมเห็นเท้าที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ไหม Don't care นี่
Don't care.
ผมถึงเมืองแล้ว ประเด็นคืออันนี้มันเป็นเมืองเหมืองคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมดูความห่างไกลความเจริญนี่สิ คุณเห็นความห่างไกลนี่ไหม นี่มันคืออะไร มันแม่งโคตรไกลเลยอะเฮ้ยมึงอยู่ไกลเกินไปแล้วเย้ไม่มีทางเลือก ผมว่ามันอยู่ในเหมือง อยู่ในเหมืองแน่นอนนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ยิงหัวหลุดไปสิพวกมึงอ่ะ ผมจะเอาแค่ถ่านเฮ้ย เอา gold nugget ด้วยเฮ้ย stop stop no that's not cool เนี่ยเนี่ยพวกมึงอ่ะ มาให้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ปืนลูกซองผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่ามันคงที่จะต้องแบบกากจริงนั่นแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเช้าไง และฉันนั้นอ่อนแอในตอนเช้า ดูดูดูเลือดกูคุณผู้ชมกูมันจะตายห่าอยู่แล้ว เท่าที่ผมไปสังเกตมาคือมันจะอยู่ไอ้ตรงในรางนะครับ ในราง ในรางนี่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 น่าจะเป็นรางตรงนี้ เฮ้ยหยุด นี่ไงเจอแล้วไอเจดแท็บเล็ตไม่เอาคุณผู้ชมผมมาเอาแค่นี้ผมพอแล้วผมไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่ม ผมจะไม่เอาดาบด้วย
แล้ว The Mask หน้ากากเทวดาละพี่
ไม่เอาเหมือนกันณตอนนี้คุณผู้ชมผมมาอยู่ตรงหน้าปราสาทแล้วสิ่งที่ผมรอก็คือผมรอให้มันเป็นตอนกลางคืนอยู่ดูสิเห็นไหมเพิ่งเก้าโมงเช้าโอ้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่อย่างน้อยๆเราก็มาถึงปราสาทแล้วผมหาม้าเจอกี่ตัววะที่ยังไม่ตาย มีอยู่สองตัวส่วนที่เหลือนะครับเราจะทำการเออไล่ชาปนกิจให้หมดนะอย่างน้อยๆจิตวิญญาณของเขาจะได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ถ้าผมจำไม่ผิด หน้าปราสาทแห่งนี้จะมีไข่ทองคำถึงสองฟองเลยทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะทำไมกูต้องอ้อมด้วยเนี่ย กูไม่รอตอนกลางคืนอย่างนั้นกูตายนะเว้ย Oh no Oh no เว้ยมาอ๋อ oh wow wow guys wow this is so bad dude this is so bad เออเออ this is so bad คุณผู้ชมดูดู damage ที่มันทำกับผม มันต่อยกูครั้งเดียวนะครับเลือดกูเหลือง นั่นไงมัน spawn มาแล้ว one shot one shot oh no oh my god นี่ไงล่ะ charcoal charcoal ผมว่าผมควรที่จะบวกกับมันตอนกลางคืนจริงว่ะตอนนี้ตัวกูบางมากเดินก็ช้าม้ามึงนี่ก็แบบนะ บังคับไม่สะดวกเหมือนคนดูดม้าไม่ต้องไม่ต้องดูดเลือดม้ากู นี่ยานพาหนะคู่ใจกูเลยนะเว้ยมาตอนนี้แหละร่างที่แท้จริงของกูมาแล้ว พวกแกน่ะหมดสิทธิ์แล้วเว้ย ฮ่าฮ่าว่าน่ะนูบอะไรอะไรมึงเจอกูแล้วนะสามนัด ดูว่าคุณผู้ชมดูดูคนซ่า นี่เจอแล้ว หนึ่งฟองยังมีอีกหนึ่งฟองอ่ะ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ด้านหลังเอ่อมีดแวมไพร์คุณผู้ชม สรุปเลยคือที่นี่มีอยู่สองฟองโอเคป่ะพอกันทีคุณผู้ชมต่อจากนี้นะครับผมจะนั่งม้าอย่างเดียวแล้วนะผมจะ roleplay นะครับเหมือนเป็นคนที่ไม่มีขาเพราะว่ากูนั้นเดินช้าซะเหลือเกินเฮ้ยขายสิจ้ายี่สิบบาทในเมื่อเรามีม้าเราก็ต้องใช้คุ้มนะคลาสนี้ตอนเช้าเดินช้าเป็นเต่าบางเป็นขี้มาคุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายเราถึงป้อมฟอร์ด ซึ่งบอกได้เลยว่าที่แห่งนี้นะครับจะมีไข่ทองคำอยู่สองฟองแต่เดี๋ยวแป๊บนึงผมเห็นในพวกบอยแบนด์พวกนั้นแม่งเท่วะคือแบบเห็นแล้วแม่งแบบเฟี้ยวอ่ะดูแบบจับกลุ่มกันพวกมึงคิดว่าเฟี้ยวคาวบอยพวกคาวบอย เจอกูยิงระยะไกลพวกหนุ่มน้อย ฉันมาแล้ว พ่อหนุ่ม ม มากันเลย มากันเลยพวกมึงอ่ะเข้ามาพร้อมกันให้หมด เฮ้ยผมลืมไปไอ้ผีพวกนี้แม่งมีปืนด้วยนี่หว่าดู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 มันยิงดูมันยิงโอ้โอ้โอ้ my god นี่มันแย่มากกว่าที่ผมคิด โอ้ my god ผมลืมไปร่างกูบางบางเป็นขี้บางเป็นแบบแป้งบางกรอบของพิซซ่าคุณผู้ชม อืมอืมอืม เจอกู no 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 ไอ้พวกนี้ถือดาบโอเคเข้าหัวไปโอเค ได้ไหมผมว่าได้ ยิงเข้ากลางหัวกลางคอ เอาละ คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไข่ทองคำไกลๆนั่นไหมอันนั้นอ่ะมันจะมีอยู่ตรงนั้นหนึ่งลูกแล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับผมห้าทับหกแล้วตรงนั้นจะเป็น ลูกสุดท้าย เฮ้ยมีกุญแจด้วยนี่หว่าพ่อหนุ่ม เอากุญแจมาเฮ้ยหรือว่าเราไม่ต้องเปิดกุญแจวะไม่เอาเราไม่ต้องเปิดกุญแจก็ได้ผมไม่เอาบอลก็ได้ คือถามจริงคุณอยากได้จริงเหรอคุณอยากได้ปืนใหญ่เหรอผมไม่ได้อยากได้นะเว้ย เพราะว่าถึงกูได้มากูก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีผมต้องการไข่ yes extravaganza Yep this is it guys ผมกำลังเดินทางมาถึงกิโลเมตรที่แปดสิบ และข้อเสียคือมันยังเป็นตอนกลางวันอยู่เลยเอาล่ะผมไม่สามารถนะครับที่จะสู้กับเขาได้ถ้าเกิดเรานั้นเอารถแบบแม่งบึ่นเข้าไปเลยอะ เราแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะแป๊บนึงนะ ฮึบยิงระยะไกล ยิงระยะไกล ระยะไกลเฮ้ยใช้ได้อยู่นี่ว่ะอะไรมึงอะไม่ต้องเก่งเฉพาะป้อมปืนเหรอวะมึงอะ เอาล่ะถ้าเกิดผมเอารถไฟพุ่งเข้าไปเลยเนี่ยผมน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเราเน้นเก็บทีละตัวอย่างไอตัวเนี้ยแม่งน่ารำคาญอืมคืองี้คุณผู้ชมผมยังมี Holy Water อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องพยายามรีบเคลียร์พวกนี้ออกให้หมดก่อนแม่งเดินช้ามันเต่าเอ้ยไม่ไหวแล้วขับพุ่งตรงเข้าไป เวลาเหลืออีกสักแป๊บนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นตอนกลางคืนแล้วผมยังมี Holy Water อยู่เดี๋ยวผมอาจจะเป็นที่จะต้อง เอ่อ reload นะครับ ปืนกระบอกนี้โดยใช้ Holy Water เนาะ Low Bridge นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งปืนอันนี้แล้วก็ใช้ Holy Water ฮึบ เดี๋ยวดูเออผมว่ามาผมว่ามันต้องได้ผล No No Oh my god ผมว่ามันน่าจะเข้ากูว่าเข้าอยู่แหละ เข้าแหละ โอเคเข้า Oh no โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมไปคุณผู้ชม เจ้านั่นมา เฮ้ยเรียกพวกมามาช่วยก่อน พวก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 มาช่วยก่อน นิโคลาเทสลา คราวนี้นิโคลาเทสลาที่แม่งเป็นแบบ oh my god นี่มันแย่สุดๆคุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้มันเป็นตอนกลางคืนมากๆ Oh no Oh no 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 ดูดิ ดูมันทำลายล้าง คืนหมาหอนแป๊บนึงนะ ตรงนี้มีกระสุน bolt rifle จัดการ จัดการก่อน โอเค จัดการ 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 คุณผู้ชม ผมไม่ต้องให้เพื่อนเราล่อเฮ้ย จริงอย่าพึ่ง มึงอย่าพึ่งมานะเว้ย ถ้าเกิดมาปุ๊บกูตายเลย แป๊บนึงเลือดมันมีเท่าไหร่วะ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว อะไร loser เฮ้ยเพื่อนเราช่วยเราเยอะมากคุณผู้ชม เพื่อนเราเป็นตัวล่อเอาอันนี้ไม่ใช่เพื่อนกูเหรอ กูว่าเพื่อนกู เออตาย ตะกี้กูเห็นกระต่ายยักษ์ไง อันนี้เพื่อนกูใช่ป่ะ ผมว่าเพื่อนผม ยังไงยังไงก็เป็นเพื่อนผม คือถ้าเกิดเราไม่มีคนล่อนะครับ ผมบอกเลยสภาพคุณจบไม่สวย คุณจะโดนนิโคลาเทสลาในเวอร์ชั่นเอ่อ คอสเพย์เป็น bunny นะครับ จัดการอย่างน่าสมเพชฮ่าฮ่าฉันได้ตัวแกมาแล้ว นี่ อันนี้ลูกพี่มึงหรือเปล่า ดูดูเนี่ยลูกพี่มึงแบบอืมเนี่ยตัวดำเมี่ยงเลยดำเมี่ยงเหรอมึงอ่ะนี่ผมได้คลาสนี้มาแล้ว X-Slinger แต่ยังจะไม่เอามาเล่นในคลิปนี้ แล้วก็เอ่อ Quest Extravaganza นะครับ ผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย คุณผู้ชมสามารถดูคลิปนี้แล้วเอาไปทำตามได้